SHOT ข่อยอยู่ใสอย่างนั้นเหรอไหนดูชี้วันนี้เฮ้ยนั่นมันสซากโว้วทำเป็นเล่นทำเบรกก็เล่นสซากอย่างนั้นเหรอนี่โอ้ไม่ได้การละสซากกับฮัมเบกอตการเดินทางสายใหม่กับเขาผู้หนีไอเรียมซัมแม่จะมาถ่ายทอด EP ที่ 30 แบบเต็มอิ่มกับพี่อนนาโอจี
<laughs> ถูกใจโคตรๆและถูกใจให้ปี๊บ
ใช่แล้วแล้วเราทุกคนก็พร้อมที่จะรับแรงกระแทกของพี่ อันนา แล้วมันก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ทุกคนที่จะได้โจเค โอจีประทะกับเฮลแม่ เปิดประเดิมมาด้วยพี่ท็อปสันที่เล่นฮีโร่ตัวน้อยๆอย่างแมงกะบี้มุ่งหน้ามายังเลนกลางและสิ่งที่พี่แกมุ่งหน้ามาเลนกลางนั้นก็เพื่อที่จะเอา tower เจ้าแมงกะบี้น้อยเอ๋ยไม่รู้เลยว่าในขณะที่ตี tower นั้นมีภัยในอันตรายเข้ามาใกล้ตัวอยู่
ฮัลโหล
และด้วยสัมผัสที่ 6 ที่ติดมาตั้งแต่เกิดพี่ท็อปสันจึงยิงลูกแก้วหลุนๆเบ้ไปด้านขวาแต่ก็โดนอีโวเกอร์ Cold Snap ทำให้ตัวติดมางึกไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายสสารตัวเองไปตามลูกโป่งที่ส่งออกไปได้
ใครไม่โจะกูโจะ
หลังจากนั้นพี่ท็อปสันจึงเรียกขอความช่วยเหลือโนเทลช่วยฉันทีและด้วยความเสียงอ่อนเสียงหวานของพี่ท็อปสันจึงทำให้พี่โนเทลไม่รอช้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือและความจังไรก็เกิดขึ้นเสียดาย ulti และโนเทลไม่ต้องใช้หรอกเปลือง
ไม่ใช้แล้วกระโดดสับโจะ
เฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ย เฮ้ยมึงนะมึงโนเทลดี ผมไม่เข้าใจเลย <laughs> มันอะไรกันแล้วทุกอย่างมันก็โคตรจะประจวบเบาะแสงเข่งเพราะว่าพี่แอ็กเพิ่งฟาร์มเสร็จแล้วก็เดินไปเจอพี่ทอมสันหลอดมืดกระโดดเข้าไปสับ
โจะแตก
ใช่แล้วสถากตัวนี้คือพี่ฮัมเบ้กอนของเราที่ยืนฟาร์มอย่างเงียบๆอยู่แล้วก็โดน Cold Snap ใส่โคนขึ้นไปพร้อมกับ EMP ลิกิกระโดดออกไป smoke อย่างรวดเร็วพี่แอ็กวิ่งมาโทรหาอย่างเต็มที่และสายได้ไปติดที่พี่ทอมสันที่กำลังยืน warp อยู่และพี่ทอมสันไม่รอช้าดีมโคยไปถึง2โคยและทำการปิดชีพลิกิไปแต่กระนั้นนั้นเองลิกิก็มี Aegis แต่เมื่อโหมดสมองที่2ทำงานพี่เลออน stun พร้อมกับฉีดตัวระเบิดไปเลยพี่ฮัมเบ้ก๊อตของเราก็ไม่รอช้ากระโดดเข้าไปเกาะอีวอเกอร์แต่แอ็กก็เสือกวิ่งเข้ามาโทรหาอีกแล้วก็ทำให้หมูติ้วติ้วสะเก็ดขี้ไปโดนพี่โนเทลจนตายห่าไปแล้วในจังหวะนี้เองพี่ฮัมเบ้ก๊อตของเราอยากจะฆ่าอินวอเกอร์มากแต่เห็นแล้วว่าอินวอเกอร์ตายแน่นอนพี่แกก็เลยวกกลับมาช่วยไรออนที่เห็นพี่แอ็กอยู่ก็เลยเกาแต่ตอนนี้ไม่ทันการแล้วตายห่าเรียบร้อยก็จะเหลือแต่พี่แอ็กของเราตอนนี้พยายามยื้อหยันดึงเชงเวลาไว้แต่ทั้งซ้ายทั้งขวาก็มีแต่ส้นตีน จะดียังไง ขนาดนั้น แต่ทางด้านซ้ายของเราก็ยังเหลือ Bounty Hunter ที่ยังเดินแนบเนียนอยู่ขยับเข้ามาอย่างช้าๆเพื่อมาหาพี่เซฟพออยู่ในระยะที่หวังผลแล้วพี่แกการสับโชกแล้วก็โชว์อีกอุ้ยตายไวจี
อุ้ยตายจะสับคลิปไปสับเซฟ
สับคลิปเตียมึงน่ะสิ <laughs> โคตรกวนหลังจากนั้นพี่แกก็หวามหีใช่หลังจากที่สู้รบกันแบบยับขี้ยับหมาชนิดที่ว่าภัยพิบัติระดับหมอลำจากนั้นพวกพี่เขาก็ได้เอาโลซานอร่อยแน่แซ่บหนัวแม่ แถมพี่ฮัมเบ้กอนของเรายังหันหลังให้โลซานเกาดากให้อีกแม่เพลิดเพลินกับการเกาดากซะเหลือเกินและหลังจากนั้นภัยพิบัติระดับหมอลำและลอกที่2ก็เกิดขึ้นพี่อินโวเกอร์ใส่โคนเข้าไปข้างในพัดไปโดนพี่ฮัมเบ้ก็กระเด็นออกไปเกือบ80 เมตรพี่นายาตายาไม่รอช้าที่จะปักงูเข้าไปในโลซานเพื่อเปิด vision แล้วก็สกัดไอ้เปหนอทั้งหลายที่กระสันสั้นเซงอยากได้โลซานและด้วยความฉลาดของพี่ฮัมเบ้ก็อตที่มี IQ ถึง 800,000 ก็ได้เปลี่ยนแบบแผนการเล่นของทีมเฮลแบ้กลายเป็นมายืนฟาร์มเอาเงินกับงูโอ้โหรวยเอ้ยถัดมาด้านฝั่งนี้พี่ท็อปสันที่ยืนคุมเชิงอยู่แล้วก็โดนแท็กพี่แกรู้ตัววิ่งขึ้นไปหา Bounty Hunter พร้อมระเบิดสารเขียวใส่และด้วยความมาเหนือพี่แกจึงถีบตัวเองลงมาแต่ก็หนีไม่รอดพี่อนาที่ตามติดชีวิต Bounty เรียกได้ว่าช็อตนี้แดก stack กันแบบอิ่มๆกันเลยหลังจากนั้นพี่แกก็ได้ไปเก็บ rune แยกร่างพร้อมแยกสมองทั้งซ้ายทั้งขวาเพื่อไปเปิด map แล้วหลังจากนั้นก็เดินเข้าไปโลซานโอ้ยเป็นศึกโลซานที่ยาวนานชะมัดพี่แกสีโลชานได้2-3 รอบเท่านั้นอยู่ดีๆก็กระโดดโจ๊กออกไปเกาะโดนอินโวเกอร์พี่ทอมสันไม่รอช้าที่จะ blink เข้ามาช่วยเหลือเพื่อนแต่เพื่อนแกนั้นไปแล้วกระโดดหนีไปแล้วเหลือเป็นความเงียบเหงาอยู่คนเดียวโดนลุมสี่ตายเลย
เฮ้ยแม่งเอ้ย
และพี่ซาซาของเราเอาโลซานอย่างเงี้ยก็โดนพายุพัดขึ้นและพี่นายาตายาก็เทตัวเองเข้ามาเพื่อที่จะขโมยเอเจสแต่ก็เสียใจด้วยสมองช้าไป2 วิเข้ามาแจกชัดๆแบบนี้ก็เสร็จพี่อดา
นี่ขนาดเล่นไปเกาหลังไปนะเนี่ย
โอ้โถนี่ขนาดเล่นไปเกาหลังไปแล้วเนี่ย timing พี่แกช่างเหลือเหลือเกินและต่อมาพี่ฮัมเบ้กอนของเราก็ยังไล่พี่อินโวเกอร์ที่พยายามเดินหีอยู่พี่เขา Ghost Walk วิ่งหีอย่างรวดเร็วแต่ความเร็วเบียดเพียงเท่านี้มันไม่สามารถหนีพี่ฮัมเบ้กอนของเราได้หรอก
<laughs> ถูกใจให้ตี
ใช่และด้วยความสุดที่จะดาดเดือนพวกพีเพิลในทีมทั้งหลายก็เลยถูกใจให้ทิปกันอย่างบ้าคลั่งใครข้องใจกับพี่อนาเนี่ยพี่อนาเขาขึ้นมาใส่ถึงบ้านเลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าโหดสัตว์ประหลัดขิกจริงๆมีใครก็ใส่หมดมีข้างบนก็ใส่นายข้องใจกับฉันเหรอนายไม่รู้จักฉันเหรอผมเบ้ก็ จะเอายังไง ใส่สเปียแม่งเลยเฮ้ยจุกขี้ไหม
การที่พี่อนาเข้าไปได้แบบว่าไม่สนสีสนแดดนั้นมันช่างเร่าร้อนเหลือเกิน <laughs> เสีย
เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนขอแดกน้ำหน่อยแม่งรัวเหลือเกิน คอแห้งหมดละ พวกนายก็แดกด้วยก็ได้นะแดกพร้อมกัน อ้าวถ้าจะชวนแบบนี้ผมก็แดกพร้อมกันเลย โอ้ยอาทิบหัวเลยรถช็อตต่อมาเป็นช็อตที่หลังจากไดขึ้นไปอย่างบ้าคลั่งแล้วก็เลยเดินมาที่เลนล่างเพื่อที่จะเอา barrack ต่อนะเผลอแป๊บเดียวเป็นแกะเลยนี่ ยืนท้าทายอีกด้วยโอ้พี่ออนบิงเข้ามาตันแต่ก็ไม่โดนกระโดดเข้าไปเกาะริกิแต่ก็เปิด BKB และกระโดดเข้าไปเกาะ X อีกทีนึงแม่และยังโดนชาแมนใช้เส้นสลึงขึงจับไว้แบบนี้ต้องเดินกลับมาก่อนโอ้ยมันขัดแข้งขัดขาซะเหลือเกินเดินมาเจอริกิเอ้าทิ้งออฟเดอะเทดนี้ไปแล้วจังหวะนี้ช็อตนี้เราจะเห็นริกิปาสอนสังรับตามมาติดๆนั่นทำให้พี่ฮัมเบกอตของเรายืนอยู่ในภวังค์อย่างเงียบซึมหลังจากตื่นพี่ฮัมเบกอตของเราก็ไม่รอช้าที่จะขึ้นมาสี barrack แต่ก็ติด smoke ของริกิเอาพายุมาแล้วโอ้นั่นทำให้หมุนติ้วๆเข้าไปแล้วก็กระโดดสวนเข้ามาข้างในโอ้โหพี่ฮัมเบกอตของเราสุดจะโมโหโกธาเดินได้เข้ามาใส่ข้างในด้วยจิตใต้สำนึกอันโหดร้ายเดินเข้าไปในบ่ออีกทีนึงแล้วก็สีชาแมนจนตายไปแม่ไปหลบในฟ็อกรีเลือดให้เต็มกำลังหลังจากที่รีเลือดจนเต็มกำลังแล้วเฮ้ยอยากใส่เหลือเกินตัวนี้ใช่แล้วแล้วด้วยพลังเต็มสองง่ามขาเลยทำให้พี่ฮัมเบกอตนั้นมีแรงฮึกเหิมที่จะเข้าไปบวกต่อพี่แกเดินเข้าไปสีแอ็กนะฮะแถมติด Cold Snap ติดมงึกมงึกโอ้แต่ก็พยายามที่จะโจะหลังแอ็กแม่แอ็กน่ะเปิดเบดเบลด้วยนะจังหวะนี้เอาลิกิโผล่มาแถวหลังโอ้โหพี่ฮัมเบกอนของเราไม่รอช้าที่จะกระโดดเข้าไปฆ่าลิกิหลังจากนั้นก็ไล่เกาะเจ้า Bounty Hunter ต่อโอ้โหอินวอเกอร์พยายามสกัดให้แต่ว่าพี่ฮัมเบกอนของเราเลือกที่จะเอา barrack ก่อนโอ้จิตใต้สำนึกของเจ้าก้าว barrack เป็นเหมือนกันนะเนี่ยพอเอาเสร็จก็ไปด้านบนต่อเอาพี่เอ็กบิงเข้ามาคอทันทีพี่อินวอเกอร์ไม่รอช้าที่ใส่ combo ใหญ่ลูกชิ้นปิ้งกิ้งหลุนๆเข้าไปแนวหลังแต่พี่ฮัมเบกอนของเราไม่กลัวเดินใส่เลย1 รุม 3ชัดๆแถมยังโดนเส้นสลึงคลึงจับไว้อีกโอ้โหแบบนี้ไม่ได้ขยับเลยนะเนี่ยแถมชาแมนยังเสียงูแสงอาทิตย์เข้ามาล้อมรอบพี่ฮัมเบกอตไว้ไม่ให้ไปไหนเลยพี่ลิกิกระโดดเข้ามาช่วยแต่ก็โดนพี่ฮัมเบกอตยืนสีเกือบแตกโอ้ยขนาดโดนลุมขนาดนี้อะไรจะแข็งแรงขนาดนั้นต่อให้พวกนายมา5 หรือ 10 คนก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกปาติโทแข็งแรงอะไรปานั้นพี่ทอมสันรีบบิงเข้ามาดีมโคยไว้มันก็ทำให้พี่ฮัมเบกอตของเรากระโดดออกมาเพื่อ regen เลือดอีกครั้งหนึ่งพอ regen เลือดจนได้ที่แล้วพี่ฮัมเบกอตของเราก็เดินเลาะมาทางด้านล่างเพื่อหาพีเพิลโอ้ยปอมเปิมมันไม่เอาแล้วตอนนี้มันจะใส่อย่างเดียวเลยแม่พี่แกโดนขัดแข้งขัดขาตีไม่ได้จะต้องกระโดดออกมาอีกทีหนึ่งกระโดดมาอย่างนี้วงแตกกรีดกันเป็นอีเพลเลยเหลือพี่โนเทลเท่านั้นที่อยู่หลังสุดเอาจังหวะนี้โดน Cold Snap แล้วพี่โนเทลตกรถแน่นอนแต่ตายหาสมใจอยากเลยทีเดียวตายก็ต้องมาตายคนเดียวเพราะเพื่อนหนีกันไปหมดแล้วเฮ้ยคาถิ่มหัวมึงเอ้ยแต่การหนีออกมาของพี่ฮัมเบกอตนั้นก็มีประโยชน์นะพี่แกมาฟาร์มแถมยังได้ bounty rune ถึง3 อันโอ้โหถ้าจะเยอะแบบนี้เราก็เต็มกระเป๋าหำกางเกงแน่นอนโอ้เดินมาเก็บฝั่งนี้แม่แถมยังเดินมาเก็บ rune เหลืองฝั่งนี้อีกด้วยโอ้โห นี่มันเทพ rune เหลืองนี่นะ <laughs> เหลืองกลำเลยแม่แถมเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ยังเก็บได้อีกอันหนึ่งโอ้ปาติโท เหลืองอลามแท้ <laughs> และหลังจากที่ทุกคนเกิดมาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว ก็ได้เวลาทวงถามหาความเป็นแมนอย่างเต็มตัว
โอ้อนนานายลงโทษฉันเถอะฉันยอมแพ้แล้วล่ะนายลงโทษฉัน
พอยืนสีไม่เท่าไหร่พี่เอ็กก็ไม่รอช้าที่จะบิงเข้ามาโทรหาพี่ท็อปสันไม่รอช้าที่จะบิงเข้ามาดีมคุยได้ถึง2คนเลย
เอ้าพี่อนาโดนเสกเป็นแกะแบะแต่เซฟก็บิงเข้ามา stun ให้มึงเสกกูเป็นแกะเหรอกระโดดเข้าไปโจ๊ะชาแมนแต่ก็ฆ่าไม่ได้นะเพราะว่าโดนขัดขวางอีกแล้ว
โอ้ยทั้งวิสซินิ่งบาร์ทั้งโคสแนปทั้งริกกี้เอ้าทำไมหลายอย่างอ่ะเอ้าทำไมยังไงหลายอย่างอ่ะ
จังหวะนี้พี่หำเพกอนของเราอยากจะใส่มากแต่ก็โดนขัดขวางฆ่าไม่ได้เลยจะอาศัยเดินเข้าไปตีบาวแหลกแล้วโอ้แต่ก็มาโดนเฮกอีกมึงเอ้ยติดมาเดืองมาสิงมาเคงอีกโอ้แถมพี่เอ็กยังวิ่งมาโทรหาอีกมันจะรุมอะไรกันขนาดนั้น <laughs> แถมยังไม่ตายอีกมันตายยากตายเย็นเอาจังหวะนี้เพื่อนก็ชุบเขียวช่วยพี่เอ็กไว้เอาโดนเส้นสลึงขึงจับไว้อีกโอ้ยเยี่ยนฉันอีกเซ่ถ้ามันจำเป็น และด้วยความที่มันวุ่นวายพี่ฮัมเบ้กอนของเราไม่ได้ไปไหนเลยยืนมาอยู่ตรงนี้แหละจนพี่ริกิกระโดดเข้ามาแต่พี่ฮัมเบ้กอนของเรากระโดดเข้าไปโจะแล้วก็กระโดดเข้าไปเกาะซาแมนเว้อนี่เส้นสลึงจับกูดีนักตายไส้เปรตห้าทิมหัวง่ายแล้วหลังจากนั้นพี่ฮัมเบ้กอนของเราก็คิดได้ว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตี tower บ้างจะได้อย่างเดียวได้ยังไงแต่ก็ได้อยู่แป๊บเดียวเพราะว่าจิตใต้สำนึกของพี่ฮัมเบ้กอนนั้นก็สั่งงานขึ้นพี่ฮัมเบ้กอนไม่รอช้าที่จะเดินเข้ามาประชุมสีกับพวกเพื่อนกระโดดเข้าไปเกาะอินโจ๊กเกอร์แม่ตายสิครับแบบนี้กระโดดเข้าไปไหมโอ้โหกระโดดออกมาหลบก่อนเห็นลูกชิ้นปิ้งไม่ได้เอาจังหวะนี้ตีป้อมได้แป๊บเดียวกระโดดเข้ามาเกาะโดนบอตตี้ฮันเตอร์เอาแตกแถมเดินทำท่าว่าจะกลับแต่ที่ไหนได้กระโดดเข้ามาเกาะอีโจ๊กเกอร์ตีติด stun โอ้โหอีโจ๊กเกอร์เกือบตายละช็อตนี้เลย Cold Snap ใส่พี่ฮัมเบ้กอนไว้จนติดมางึกแต่พี่ฮัมเบ้กอนของเราพอสะบัดหลุดบับได้เท่านั้นแหละก็ไล่ฆ่าพี่เอ็กในบ่อเติม stat กระโดดเข้าไปเกาะเอาพี่โจ๊กเกอร์พายุพัดแบบนี้แถมวางน้ำแข็งลงตีนทำให้พี่ฮัมเบ้กอนติดมาเหนือมาเสียงมาเคงแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีทุกคนก็เลยถูกใจให้ทิป ทิปก้อนนี้ผมจะเก็บมันไว้ จุดขั้วหัวหำของผมเลย
ใช่ด้วยความดาดเดือนฝั่งนู้นจึงต้องกด GG เพื่อยอมรับความพ่ายแพ้ไปไม่งั้นก็โดนใส่คาบ่อแบบนี้แหละมันก็จะไม่จบไม่สิ้นวนกันอยู่กับบ่ออยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนกันหรอกดูสิคิวไป15ตาย2โอ้ยคือโหดแท้
พี่อนาบอกว่าบ่อน้ำนี้ ผมจะเก็บมันไว้ในห้วงกรอบดวงใจของผมเลย